ผมจะถามคุณเลยว่า อาบน้ำหรือยัง
เรียบร้อยครับ อาบแล้วครับ
อ๋อแล้วสระผมก่อน
สะครับ
สระอย่างไรวิธีการสระอย่างไร
มันไม่ตุกไม่ยากจ้ะครับ
อ๋อ สระ
เอาน้ำรอหัว เอาแชมพู ลูบผม
อ๋อ
เกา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 
วิธีสระผมนะคุณเก่าทั่วหัวกะว่ายอมเดียว
เออทั่วหัว
อ๋อทั่วหัวเลยอ่ะ
ครับ
แล้วมันไปมีประโยชน์ใหญ่มากก็ต้องสระยอมนี่กะ ปัจจัยแล้วแป้งได้ทามาหรือยัง ได้ใส่พ่องก่อน
ใส่กะ
ใส่อ่ะอ๋อชอบแป้ง ส่วนมากใช้ของอะไรยัง แป้งข้าวเจ้า
แป้งแคครับ
ไม่ใช่แป้งข้าวเจ้าไม่ใช่เหรอ
มาแป้งข้าวเจ้าห้าอย่างไอ้เสม ชิงทางมาอย่างแต่ละอย่าง
อ๋อบ่ใช่อ่ะ
ใจที่ไหน ควายนะกะ ไม่เอาแป้งข้าวเจ้ามัน
มันด่าเฮามันจุด่าผมนี่
หาลำคาญคิงถามมาอย่างแต่ละอย่าง
บ่ใช่แล้วเดี๋ยวบ่เดี๋ยวนี้นี่เขาอู้กันกำสูตรก่อนว่า บ่เดี๋ยวนี้เปิ้นจ้าง ลุงชัยเนี่ยไปรีวิว ลุงชัยจะรับงานก่อนครับผมถามลุงชัยก่อน
รีวิวอ่านหยัง
อ้าว
อ้าว
แล้วคุณจะรับก่อนครับ
มาโหมาหูอ่ะ ถ้าผมฮับได้ผมก็ฮับ ถ้าฮับบ่ได้ผมก็มาฮับ
แล้วที่ผ่านมาลุงชัยยังบ่ฮับสักเจ้าเลยอ่ะ
โอ้
ลุงชัยดังแล้วลุงชัยเอ็นกะครับ
มาเอ็น
บ่เอ็นแล้วยังบ่ฮับครับ
มาฮับ
เพราะอะหยัง
มันเจ็บ
เนี่ยอะหยังถึงเจ็บแฮมบ่
มันเจ็บกะ คุณลองเอากวางสองตัวมาเกาะ
ไปอู้ออกสื่อบ่ได้อันนั้นมันผ่านมาแล้วเราก็จะไปอู้ยังหยัง ถูกก็
ผมมาใจเอ็น แต่ผมมาก็ฮับ
ครับเราบาเดียวเนี่ยอ๋อ เปิ้นจ้างลุงชัยไปรีวิวสินค้าเนี่ยลุงชัยจะทำก่อนผมถามก่อน จะทำก่อนครับ
ถ้ามันง่าย
ไปง่ายง่ายเปิ้นก็บ่จ้างเขาใหญ่มันก็ต้องสมเหตุสมผล เนาะ
ผมก็มาหัว
รีวิวแท้งน้ำ
มาเอาครับ
อ้าวเปิ้นจ้างมาได้อย่าง
มาเอาครับ
พ่ออย่างอ่ะ
แล้วผมไปนอนในแท้งน้ำ
อ้าวก็ผมจะส่งข้าวส่งน้ำให้ลุงกะ
โอ้มาเอาครับ
ผมจะส่งข้าวส่งน้ำให้ลุง
มาเอาครับ
อ้าวพ่ออย่างอ่ะ
มาเอา
แค่ไปนอนในแท้งน้ำ3 วันบ่ได้อ่ะ
3 วันแล้วหาขี้หาเยี่ยวเหรอ
ผม
มันหมดดีเหม็นกะ
อ้าวลุงฟังผมก่อนผมก็ทางบริษัทเปิ้นก็
ก็คุณเนี่ยมาไปเนี่ยเสม
ฟังก่อน ฟังผมก่อนบ่ใจผมก็เปิ้นก็จะส่งเสียส่งข้าวส่งน้ำ
โอ้มาเอา
แพมเพิร์สเปิ้นก็จะซื้อให้ลุงก็ใจนะฮะนะลุงนั่งกินนอนกินสบาย3
มาเอา มาเอา
วันมาได้
มาเอามันก็เหมือนติดคอกแหละกะ
อู้ไปเลยไปใจยาย ฮะ
เพราะแฮหมูคิง
เพราะอย่างลุง